ตำรวจเขาน่ะบอกว่าได้รับแจ้งมาก่อนว่าจะมีการรับล้อเล่นการพนันและไปโกงเจ้าของบ้านนะ
ตอนนั้นเนี่ยจับจับจับไปทั้งหมดกี่คน
เจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนอ้าวก็มาเล่นแปดคนไม่ใช่เหรอ
พอดีเขาไม่ได้จับเจ้าของบ้านไปด้วย
เหตุผลที่ตำรวจไม่จับกลุ่มเจ้าของบ้านกับลูกสาวเนื่องจากเขาอยู่ในสถานะของสายลับ
ก่อนที่จะเข้าไปเล่นที่บ้านของเขาคือรู้จักกันเล่นกันที่อื่นกันมาก่อนอยู่แล้วก็เข้าไปเล่นป้าแปดป้าเก้าอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อืม
พอเข้าไปเล่นที่นั่นแล้วเขาก็เลยชวนว่าไม่เล่นที่นี่แล้วแหละประมาณว่าเหมือนว่าเจ้าของบ้านเจ้าของบ่อทานฝั่งนั้นก็จะแบบไม่ค่อยจอยกับเขาเท่าไหร่
แล้วเคยไปเล่นบ่อนในไทยไหม
ที่เล่นอยู่ก็เป็นในไทยเนี่ย
อุ้ยไปพูดงั้นได้ยังไงตำรวจก็บอกเป็นประเทศไทยไม่มีบ่อน
เป็นบ้านค่ะเป็นบ้าน
อ๋อเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้านอย่าไปบอกเป็นบ่อนไม่ใช่บ่อนนะเป็นบ้านนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
นัดกันไปเล่นที่บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับประมาณบ่ายโมงในระหว่างเล่นพอดีหนูมีธุระต้องคุยโทรศัพท์ก็เลยออกไปนั่งตรงโต๊ะกินข้าวตรงประตูบ้านของเขาอะค่ะทุกครั้งอะเคยล็อกรหัสประตูบ้านใส่รหัสอะไรไว้เลยปิดประตูล็อกประตูหนาแน่นตลอดวันนั้นเขาเอาผ้าสีน้ำเงินยันไว้ที่ประตูเพื่อไม่ให้มันปิดอะค่ะบ่ายสองยี่สิบตำรวจเข้ามาจับกุมหนูก็เลยวิ่งเข้าไปบอกเพื่อนเลยว่าเฮ้ยตำรวจมาเก็บเลยเก็บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากี่คน
หนูไม่ได้นับว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะแต่ระหว่างที่นั่งรถไปที่สอนอนะคะเพื่อนที่อยู่ในรถอีกคันหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าตำรวจที่นั่งด้วยกันเนี่ยเขายืนยันว่ามากกว่ายี่สิบนายค่ะเขาพาไปที่สอนอลาดกระบังค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยจับจับจับไปทั้งหมดกี่คน
เจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนอ้าวก็มาเล่นแปดคนไม่ใช่เหรอ
พอดีเขาไม่ได้จับเจ้าของบ้านไปด้วย
เจ้าของบ้านเป็นคนชวนพวกคุณเจ็ดคนไปเล่นที่บ้านเขาแล้วสถานที่นั้นก็เป็นที่ที่เขาเล่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านเขาแต่ตำรวจมาจับจับไปเจ็ดเหลือเจ้าของบ้าน
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งซึ่งเล่นอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่เอาไปด้วย
ไม่ได้เอาไปด้วย
อยู่ที่บ้าน
ใช่
จากนั้นยังไงต่อ
ตำรวจเขานะบอกว่าได้รับแจ้งมาก่อนว่า จะมีการรับล้อเล่นการพนันและไปโกงเจ้าของบ้านนะ
คุณโดนจับเนี่ยบ่ายสองโมงเขาไปแจ้งบ่ายโมงสิบแล้วคุณมาเจอกันกี่โมง
คิดว่าประมาณบ่ายโมงพวกหนูไปเจอกันที่บ้านเขาแล้ว
คนแจ้งกับเจ้าของบ้านคนละคนกัน
คนละคนกันนะ
อ่าคน
คนที่แจ้งเป็นใครครับ
ไม่รู้แต่คนละคนกันคนละชื่อกัน
เป็นลูกสาว
ผมไม่รู้ว่าเป็นใครแต่มันคนละชื่อกันแล้วก็คนละนามสกุลกัน
อ๋อคนละชื่อคนละนามสกุลด้วยเหรอหลังจากนั้นตำรวจก็เลยบอกว่าเอากระดาษ
ครับ
เอ สี่ ขึ้นมาใช่ไหมอาแจกกระดาษ
ใช่ค่ะ
เอ สี่ ให้คุณอ้าว
ใส่กระดาษ เอ สี่ ให้คนละใบ
แจกทำไม
เขียนคำยินยอมว่าเราจะให้รหัสหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็อีเมล
อืม
Facebook แล้วก็ ไลน์ กับรหัส เค-Bank อะค่ะ
ไอ้บัญชีธนาคารนะนะ
วัตถุประบัญชีใช่ค่ะ
อ่าแล้วคุณให้ไหม
ให้ค่ะเพราะว่าทุกคนก็ให้กันหมดแล้วมองซ้ายมองขวาคือทุกคนก็เขียนนะเขาให้เขียน
ก็เขียนหมดเลยทุกคนเขียนหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็ให้ตำรวจ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงต้องโอนเงินคืนเขาบอกไหม
ตำรวจให้เหตุผลว่าไปไปชอบโกงเจ้าของบ้านเขาแยกหนูกับเพื่อนอีกคนนึงออกไปอีกห้องนึงอะค่ะให้สารภาพมานะว่าไปโกงไปอะไรกับเขาว่าที่เจ้าของบ้านไว้เพราะว่าเจ้าของบ้านบอกว่าเขาน่ะเสียเงินไปตั้งเยอะแล้วเขามั่นใจว่าถูกโกงคุณจะเยียวจะเยียวยาเจ้าของบ้านในยอดเงินที่เขาเสียน่ะยังไงเอาเงินที่ตัวเองมีเนี่ยโอนไปให้เจ้าของบ้านถ้าว่าไม่มีหลักฐานว่า โกงเดี๋ยวจะให้กอคืนกลับมาให้ พวกหนูเอง
ขอโทษนะบัญชีคุณมีเงินอยู่เท่าไหร่
ตอนนั้นมีเงินอยู่แปดแสนค่ะ
แปดแสน
เหตุผลที่หนูยอมโอนเงินใช่ไหมคะเขาบอกว่าถ้าโอนเงินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้กลับบ้านเลย
โอนไหม
โอนค่ะ
ไอ้การจะมาโกงไพ่แบบนี้หลักฐานมันคืออะไร
ก็นั่นน่ะสิครับผมก็ยังงงว่าเขามีคือต้องบอกก่อนนะการโกงไพ่เนี่ยมันมันจะต้องมีเทคนิคของเขานะครับสอดไพ่หรืออะไรอันเนี้ยมันก็ต้องมีกล้องวงจรปิดซูมมาว่าเอ้ยคุณสับไพ่หรือเปล่าแอบดูไพ่หรือเปล่าไอ้เรื่องการโกงไพ่เนี่ยมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับมันไม่สามารถที่จะใช้กฎหมายมาบังคับได้ข้อหาฉ้อโกงเนี่ยนะครับมันจะต้องมีผู้เสียหายไปแจ้งความแต่เนี่ยถ้าคุณเล่นไพ่ผิดกฎหมายคุณก็มีส่วนในการกระทำความผิดทางกฎหมาย
เออ ตอนนี้คุณบีอยู่ในสายกับเรานะฮะเคยเล่นกันถึงขั้นที่ว่าเสียหายเสียเงินเนี่ยเป็นสิบล้านเนี่ยมีไหม
ไม่ใช่ค่ะ วันหนึ่งก็เสียตั้งไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม ทางเจ้าของบ้านนะเขาบอกว่าคุณไปโกงเงินขึ้นเป็นสิบล้านเนี่ยอันนี้จริงไหม
ไม่จริงค่ะ ไม่ได้โกงค่ะ
คือตกลงคุณบีเนี่ยโอนเงินเนี่ยโอนไปให้กับทางฝั่งของเจ้าของบ้านถูกไหม
ถูกค่ะ
ตำรวจอ้างว่าไอ้ห้าแสนเนี้ยคือคุณไปโกงเจ้าของบ้านมา
ใช่ค่ะ
ทั้งทั้งที่คุณยืนยันคุณไม่ได้โกง
ไม่ได้โกงค่ะ
เอาตรงๆคุณผิดอยู่แล้วเรื่องของการพนันเรื่องต่างๆต้องจับเข้าใจ แต่ไอ้ที่ไม่เข้าใจคือตำรวจไปจับด้วยสาเหตุที่ว่าคนนี้เขาบอกเล่นไพ่แล้วคุณโกงเข้าไป คุณคุณต้องโอนเงินกลับคืนไปให้เขาเหตุผลที่ตำรวจไม่จับกลุ่มเจ้าของบ้านกับลูกสาวทั้งทั้งที่ไปเล่นกันอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะทางฝั่งเจ้าของบ้านกับลูกสาวเป็นคนมาแจ้งความไว้เนื่องจากเขาอยู่ในสถานะของสายลับ
คนที่เป็นลักษณะคล้ายเจ้ามือที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยเขาถึงไม่ถูกจับ
ในส่วนประเด็นนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าเนี่ยเขา เพราะว่าในทางปฏิบัติถือว่าเขาเป็นสายลับในการที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสารให้เราเข้าดำเนินการ
เขาได้เงินเดือนมาสายลับ
ไม่รู้ผมรู้แต่นี่เป็นสายลับเหมือนโจชิงฉือเปล่า
<laughs> ผมดูตัวบันทึกที่เขามาแจ้งความก่อนตอนแรกนะครับมันไม่มีการมอบอำนาจจากเจ้าของบ้านให้มาแจ้งความนะครับแล้วก็ชื่อก็คนละชื่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องจับด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านก็เล่นการพนันคนอื่นไปแจ้งพ่อจับลูกอะไรพ่อแจ้งจับลูกอะไรก็ยังมีเลยนะครับดังนี้ดังนั้นเนี่ยลูกไปแจ้งความเนี่ยแต่แม่เล่นการพนันแม่ต้องโดนจับ เพราะว่ามันไม่มีเขียนไว้นะว่าแม่มอบอำนาจให้ลูกไปแจ้งความ
ตำรวจเขาก็ชี้แจงมาเลยเงินของกลางยึดได้คือเจ็ดร้อยบาทไม่ใช่สองแสน
เปิดเปิดโต๊ะโต๊ะมันโต๊ะ
เอาเปิดภาพสิ แบงค์พันโอ้ตายแล้วนี่เจ็ดร้อยนะแล้วเงินมันหายไปไหนหมด
เป็นแสนแน่
แล้วที่บอกว่าทางฝั่งของสารวัตรชุดจับกุมเนี่ยเป็นญาติกับเจ้าของบ้านเนี่ยอันนี้ใครสงสัย
แล้วก็
ในช่วงที่ที่ถูกขังไปแล้วใช่ไหมคะเช้าเช้าที่จะไปศาลเนี่ยมีการจะต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือ
เออ
แล้วหนูก็เลยเกิดคำถามว่า ไก่แค่หนูเล่นการพนันปแปดปเก้าเนี่ยทำไมถึงไม่ให้มาประกันตัวประกันตัวไม่ได้ทำไมถึงประกันตัวไม่ได้ คนที่พิมพ์คนที่หนูไปเซ็นลายนิ้วมือเนี่ยเขาก็พูดลอยๆหรือยังไงหนูก็ไม่แน่ใจนะคะเขาบอกว่าเจ้าของบ้านเขาเป็นญาติกับสารวัตร